หลังจากมีมติครม.ทีมข่าวได้สอบถามไปยังโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงรายนะคะ ครูต่างก็เห็นด้วยกับมติครม.เพราะว่าครูจะได้ไปทำหน้าที่พัฒนาการสอนอย่างเต็มที่ค่ะ
ก็ที่ผ่านมาก็การมีกล้องวงจรปิดก็ช่วย
ช่วยช่วยได้เยอะค่ะ เพราะว่าการที่โรงโรงเรียนของเรานี่มี สิบหก จุด กล้องเนาะเสร็จแล้วก็จะแชร์สัญญาณตัวนี้ให้คุณครูทุกคนเลยนะคะบางคนนี่ถ้าหากอยู่ที่บ้านนะคะเสร็จแล้วก็ดูได้ช่วยกันดูดูเป็นหูเป็นตาค่ะ
ด้านเลขาธิการสหพันธ์ครูภาคเหนือ สิบหก จังหวัดครับ มองว่าการยกเลิกเวรครูนั้นจะช่วยแบ่งเบาภาระที่มากอยู่แล้ว ส่วนความปลอดภัยของโรงเรียนจะติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่ม แล้วก็ประสานชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรป.ให้เข้ามาช่วยดูแลครับ
ครูเนี่ย ใน การปฏิบัติหน้าที่นะการเรียนการสอนแล้วเนี่ย ก็ มีมากอยู่แล้วนะกิจกรรม อื่นๆอีกนะครับภาระงานอื่นๆก็มากมายอยู่แล้วนะครับ ยังมีให้ครูเนี่ยได้มาอยู่เวรอยู่ยามทั้ง กลางวันกลางคืนเนาะ กลางวันนี้ก็จะเป็นครูผู้หญิง นะวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัวต้องมาอยู่เวรอยู่ยามกลางคืนครูผู้ชายต้องมาอยู่ นะครับอย่างนี้ ก็เมื่อ มีมติครม.ในเรื่องนี้นะครับก็เป็นที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ส่วนอาการของครูอายุ สี่สิบเอ็ด ปีที่ถูกทำร้ายขณะเข้าเวรเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา แม้ว่าตอนนี้จะปลอดภัยแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถพูดคุยได้นะครับ เพราะยังมีอาการเจ็บท้อง และวันพรุ่งนี้ตัวแทนสหพันธ์ครูภาคเหนือ สิบหก จังหวัด จะเดินทางไปเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจครูครับ ขณะที่ผู้ต้องหาทำร้ายครูตอนนี้ตำรวจภูธรเมืองเชียงรายส่งตัวไปฝากขังแล้วนะครับ ถูกดำเนินคดีใน สาม ข้อหา ก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายสาหัส เสพยาเสพติดและกระทำอนาจารครับ